ปปส ปปม ปคม นะครับและครั้งล่าสุดตำรวจรถไฟนะครับ ก็มีผลปฏิบัติ เรื่องอาชญากรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ เรียกเหยื่อหาเหยื่อ นะครับ ผู้เสียหายรายเนี่ยก็เกิดจากการที่คนร้ายใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย ทางเพศหลอกไปทำร้ายร่างกายไปข่มขืนต่างๆนะครับ หลายหลายเรื่องหลายเพศของอาชญากรรมเนี่ยใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งสิ้นเลยนะครับ
เอ่อในชื่อปฏิบัติการ Operation Poker นะครับ เอ่อเนื่องจากว่าพวกเราคงทราบนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการ จับกุมรายการเว็บพนันออนไลน์ กันมาหลายครั้งแล้ว
ขีด sexzone dot com นะครับ เดี๋ยวลองดูจอด้านขวานะครับ ปัจจุบันยังออนไลน์อยู่นะครับ ถ้ามีเสียงก็ขึ้นเสียงด้วยนะครับ สังเกตสัญลักษณ์ครับ นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีมีสปอตโฆษณาด้วยตรงนี้ ครับ สังเกตเขาเขาเอาตัว Facebook มาเป็นจุดโปรโมทนะครับ ถ้า พวกเราสามารถเปิด Facebook ได้ไหมครับ ปรัชญาโฮมทาวน์ราชนิวาสนะครับ ขึ้นเลยครับ พักหนึ่งหรือเรากลับไปบ้านเราจะเห็นว่าเมื่อเราดึงออกมาเนี่ยเว็บไซต์ตรงนี้จะหยุดทำงานนะครับ